สัจธรรมว่างมีครั้งที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด เรื่องไม่อาจห่างจากสิ่งที่รู้ ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ สำนึกคุณองค์เดิมของพวกเราอะไรเรียกว่าองค์เดิม องค์เดิมเรียกว่าว่างไม่ว่าง มีไม่มี ว่างไม่ว่างคือองค์เดิมของพวกเรา มีไม่มีคือธรรมกายของพวกเรา ขอกราบองค์เดิมทุกท่านให้มีความสุขสงบร่มเย็น ยิ้มหัวเราะทั้งวัน มีไม่มีว่างไม่ว่าง ขอยอมรับความผิดบาปต่อองค์เดิมของทุกท่าน ที่ผ่านมามีความจำแอบแฝง ความจำเห็นแก่ตัว ความจำอวิชชา ความจำโง่เขลา ความจำในอัตตา เก็บซ่อนไม่สิ้นสุด ไม่สิ้นสุดที่จะเก็บซ่อน อยู่ในอัตตารับรู้ข้างในความว่าง แล้วปรากฏเหตุปัจจัยรับกรรมตอบสนอง พวกเราต้องเอาเรื่องที่ไม่สมบูรณ์ เรื่องที่ไม่มีความหมาย ไม่มีประโยชน์ โยนมันทิ้งไปให้ไกลจนมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ไม่ติดขัดกับมัน ไม่ยึดติดมัน เดิมทีมันคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเราโง่เขลาเกินไป พวกเรายึดติดเกินไป มีอวิชชามากเกินไป อนันตชาติมาวิ่งไล่ตามสิ่งที่อัตตารับรู้ เป็นทางที่วิ่งไม่มีจุดจบ เรื่องที่เกิดตายไม่หยุด เป็นเรื่องที่ต้องทุกข์และกัดกลุ่มไม่สิ้นสุด ไม่ว่าเธอจะกลุ้มกังวลมากขนาดไหน สุดท้ายก็คืนสู่ศูนย์ ไม่ได้รับหนึ่งธรรมวิถี ไม่ได้รับหนึ่งรูปลักษณ์ ไม่มีธรรมวิถีก็ไม่ได้ ไม่มีรูปลักษณ์ก็ไม่ได้ สิ่งนั้นมีก็ไม่ได้ ไม่มีก็ไม่ได้ คืออะไร ก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเราต้องเข้าใจ สิ่งที่อัตตารับรู้ข้างในความว่าง พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก นักธรรมอาวุโสทั้งหลายที่เป็นตัวแทนพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก มาช่วยพวกเราถ่ายทอดธรรม ไขข้อสงสัย ถ่ายทอดธรรมอะไร พวกเราถ่ายทอดธรรม คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง อัตตารับรู้ เสียงและรูปลักษณ์ มันเป็นหนึ่งแก่นแท้ เป็นเอกภาพ เป็นแก่นเดียวกัน ถ้าไม่มีอัตตารับรู้ เสียงและรูปลักษณ์ ก็ถ่ายทอดไม่ได้ เคลื่อนไหวไม่ได้ การถ่ายทอดธรรมะ ถ่ายทอดอะไร ถ่ายทอดอยู่ข้างในความว่าง อัตตาตัวฉันไม่จับสิ่งที่รู้ สิ่งที่รู้นั้นคือมีไม่มี ห้ามจับ เธอจับมันคือมีไม่มี เธอไม่จับมันก็คือมีไม่มี พวกเราถูกปิดบังไป ยึดมันเป็นความมี รับความรู้สึกและรับกรรมตอบสนอง พวกเราต้องเข้าใจพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกมาชี้ทางสว่างให้พวกเรา บอกประตูเคล็ดลับให้พวกเรา กระโจนเข้าสู่ประตูเคล็ดลับนี้ ต้องเปิดประตูเคล็ดลับนี้ เปิดอะไร เปิดเข้าถึงลักษณะที่แท้จริงของชีวิต ลักษณะที่แท้จริงแต่เดิมมา พวกเราไม่ใช่แสวงหาธรรมวิถี ธรรมวิถีเกิดจากจิตใจ คำว่าธรรมะ ภาษาจีนอ่านว่าเต้า เป็นนามสมมุติ ก็ยังเกิดจากจิตใจ พวกเราแสวงหาภาวะดั้งเดิม มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี มันคือภาวะดั้งเดิมของพวกเรา แต่อัตตารับรู้ไม่มีภาวะดั้งเดิม อัตตารับรู้ยึดติดหนักมาก ลึกมาก ยึดติดทุกขณะต่อเนื่องกันมาเป็นอนันตชาติ ล้วนยึดติดอัตตารับรู้ อัตตาต่อสู้กับสิ่งที่อัตตารู้ อัตตาจำสิ่งที่อัตตารับรู้ อัตตารับรู้ย้อนมาต่อสู้กับอัตตา ต่างพัวพันด้วยกัน ขอเกี่ยวด้วยกัน ทั้งโลกนี้อะไรเรียกว่าจริง มีไม่มีว่างไม่ว่าง เป็นหนึ่งลักรวม เป็นหนึ่งแก่นแท้ คงอยู่ชั่วนิรันดร์ โคจรชายหญิง สามโลกทศทิศ หนึ่งลักรวม นี่เรียกว่าภาวะดั้งเดิม พวกเราแสวงหาภาวะดั้งเดิม ภาวะดั้งเดิมแล้วจะทำอย่างไร ปัญหาของพวกเราเกิดที่จับสิ่งที่อัตตารู้ อนันตชาติมาพวกเราเกิดไม่สิ้นสุด ตายไม่สิ้นสุด เน่าเหม็นไม่สิ้นสุด ไม่เกิดไม่ได้ ไม่ตายไม่ได้ อยากเกิดก็ไม่ได้ อยากตายก็ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะอัตตาจับสิ่งที่รู้มากมาย เกิดรากจมดินลึกมาก สลับซับซ้อน คลาดเคลื่อนมากมาย สติฟั่นเฟือง ละเหเร่ร่อน สิ่งที่ติดค้างอยู่ในอัตตารับรู้ มันสลับซับซ้อนมากมาก มีหนึ่งติดขัด ก็จะมีติดขัดนับไม่ถ้วน คนทั้งโลกล้วนมีกิเลสหก อารมณ์เจ็ด ล้วนยุ่งกับเรื่องที่อัตตารับรู้ สิ่งที่อัตตารับรู้ต้องผันเข้าถึงที่พวกเราแสวงธรรม แสวงธรรมบอกกับพวกเรา แสวงธรรมที่อัตตารับรู้นั้นคือมีไม่มี ฉันแสวงธรรมที่มีไม่มี ไม่ใช่แสวงธรรมที่เป็นความมี เธอล้อเล่น เธอมีอวิชชา เธอยึดติด ทันทีที่เธอมี เธอก็มีอำนาจ เธอมีอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาหยิ่งยโส ทันทีที่เธอมี เธอก็มีใจสาม ลักษณ์สี่ ขันธ์ห้า กิเลสหก อารมณ์เจ็ด ทุกสิ่งอย่างก็ตามมาเป็นแหล่งปัจจัย เป็นที่ตอบสนอง มันเป็นสภาวะตอบสนองของความรู้สึกเท่านั้น พวกเราทุกคนมีชีวิตอยู่ในอัตตารับรู้ เธอออกห่างการรับรู้ไม่ได้ เธอรู้ไหม การรับรู้ของเธอใหญ่ขนาดไหน การฟัง การเห็น การพูด การคิด ล้วนขับเคลื่อนออกมาจากการรับรู้ พวกเราต้องผันการรับรู้ให้เข้าถึงโฉมหน้าที่แท้จริง ผันถึงลักษณะที่แท้จริงไร้ลักษณะ ทำลักษณะอันแยบยลที่ไม่มีที่ใดไม่ใช่ลักษณะ เมื่อนั้นอัตตารับรู้ก็ยอดเยี่ยม เลิศล้ำ แสงสว่างส่องทั่วสี่ทิศ สว่างแพรวพราว ทะลุฟ้าทะลวงดินชั่วนิรันดร์ ไม่เกิดไม่ดับ ว่างแท้แยบยลมี ต้องรู้แจ้งกับโลกใบนี้ ไม่ใช่คิด คิดยังไม่สามารถเข้าใจปรุโปร่ง คิดคือวัตถุ รูปลักษณ์อยู่ในจิตใจของเธอก็คือคิด คิดวัตถุ พวกเรามอง พูด ฟัง คิด การกระทำทั้งปวง อยู่ในสภาวะมีไม่มีตลอดเวลา ต้นกำเนิดของมันอยู่ข้างในความว่าง อัตตารับรู้เป็นประธาน สัตว์ทุกตัว สิ่งมีชีวิตทุกชีวิต ทุกปัจจัยเกิดปัจจัยดับ ล้วนปรากฏรูปร่างจากอัตตารับรู้ ไม่สามารถออกห่างตลอดกาล ไม่เคยเกิดตาย เช่น ตอนนี้ในใจฉันมีการกล่าวโทษ ฉันอารมณ์ไม่ดี ใบหน้าบึ้งตึง โกรธไม่พอใจ มาจากอัตตาจับยึดสิ่งที่รู้สำแดงออกมา ที่ผ่านมาฉันยุ่งมาก ฉันเหนื่อยมาก เหนื่อยอะไร เหนื่อยกับอัตตาไปจับไปยึดสิ่งที่รู้ ก็เลยเหนื่อย มันแปลกประหลาดมาก การเปลี่ยนแปลงและปรากฏการณ์ของฟ้าดินแปลกประหลาดมาก ทั้งโลกมีประชากร แปดพัน ล้านคน แต่ละคนล้วนยุ่งกับอัตตารับรู้ของตัวเอง อัตตารับรู้ของตัวเองแต่ละคนสภาวะไม่เหมือนกัน ฉันจะไปรู้ได้อย่างไรว่าเธอจับสิ่งที่รู้อะไรไว้ สิ่งที่รู้นั้นเธอต้องฝึกตามที่พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกบอกกับพวกเรา อย่าจับสิ่งที่รู้ อย่าจับสิ่งที่รู้อีก ฉันไม่จับสิ่งที่รู้อีก ก็กลับคืนสู่โฉมหน้าแท้จริงแต่เดิมมา ค่อยๆเอาความทุกข์ ความกัดกลุ่ม อวิชชา ยึดติด และคิดเพ้อฝัน ทั้งหมดโยนทิ้งไป ตัดขาดไป เอามันใส่ในถุงมัดให้แน่น อย่าให้มันโผล่ออกมาจากถุงอีก เธอรู้ไหม อดีตชาติ อนันตชาติมา พวกเราจับสิ่งที่รู้ จับมาถึงชาตินี้ก็ยังจับสิ่งที่รู้ อีกอนันตชาติ เธอก็ยังจับสิ่งที่รู้อีก สิ่งที่รู้นั้น เธอสามารถรู้ได้ จำได้ ใช้ได้ แต่ยึดเอาไม่ได้ เอาได้อย่างไร ขั้นตอนชีวิตของพวกเราล้วนอยู่ในความจำ อนันตชาติมาล้วนจำ ถ้าเธอไม่จำ เธอจะรู้ได้อย่างไร ข้างในความจำมีเสียงและรูปลักษณ์ เสียงและรูปลักษณ์มีให้จำ ความจำเสียงและรูปลักษณ์เป็นหนึ่งไม่ใช่สอง พวกเราสามารถฝึกจนไม่จับสิ่งที่รู้ ความจำนั้นคือมีไม่มี ถ้าจับสิ่งที่รู้ ความจำนั้นคือปัจจัยเกิดปัจจัยดับ ก็คือมีแล้ว ยึดมีก็แย่แล้ว ยึดมีลงศพก็มา มาใส่เธอลงไปให้เน่าให้หนอนกิน ยังไม่ตื่นอีก ยังนอนฝันอยู่ มัวเมาแล้ว ยังบอกว่าไม่เมา ยุ่งกับจับสิ่งที่รู้ สุดท้ายจับได้ความว่างเปล่า ไม่รู้จักทำเรื่องที่ไม่ถูกเผาถูกฝัง ไม่รู้จักทำเรื่องที่ไม่ต้องมีลงศพอีก เดี๋ยวก็ไปงานศพ ไปส่งศพ เดี๋ยวก็คนอื่นมาส่งศพเธอ ชีวิตคนเราเป็นอนิจจัง พริบตาเดียวก็ไม่มีแล้ว ดังนั้นไม่สามารถห่างจากอัตตารับรู้ชั่วนิรันดร์ ถ้าไม่มีอัตตารับรู้ เธอก็เคลื่อนไหวไม่ได้ นี่จึงเป็นภาวะดั้งเดิม เป็นจริงแท้แน่นอน นอกเหนือจากนี้ล้วนเกิดจากจิตใจ ใครกล่าวอะไรไว้ ใครพูดอะไรไว้ เอามาเป็นข้อมูลได้ เป็นแค่ทางผ่าน ให้ฉันผ่านไป ให้ฉันผ่านไป ล้วนเป็นมายา เป็นความฝัน สุดท้ายก็ว่างเปล่า เหมือนตัวผึ้ง ทั้งวันบินไปบินมา เก็บเกสรดอกไม้มาเป็นน้ำผึ้ง สุดท้ายน้ำผึ้งถูกคนเอาไปกินหมด ตัวเองก็ไม่ได้กิน มีแต่ความว่างเปล่า คิดทะลุปลุกโปร่งแล้วยัง รู้แจ้งแล้วยัง ยังคิดอะไรกัน เอาออกมาดู เธอกัดกลุ่มอะไร เธอร้องไห้อะไร เอามาให้ดู อยู่ไหน เธอต้องแจ้งให้ลึกซึ้ง ต้องเข้าใจถึงแก่นแท้ ต้องเข้าใจความหมายทั้งปวง การปรากฏรูปร่างทั้งหมด มาจากไปจับอัตตารับรู้ข้างในความว่าง เธอมัวแต่ไปศึกษาสิ่งของเรื่องราวภายนอกที่เกิดจากจิตใจ สิ่งที่เกิดจากจิตใจ เอามาศึกษาเป็นข้อมูล เพิ่มความรู้ได้ ไปโปรดคน ส่งเสริมคนได้ แต่ไม่สามารถขจัดการเกิดตายเรื่องใหญ่ได้ ไม่สามารถหลุดพ้น เพราะราชาแจ้งเห็นญาณอยู่ที่มีไม่มี ถ้าไม่มีมีไม่มี ไม่สามารถแจ้งเห็นญาณ ทุกท่านแจ้งดู ตั้งแต่เกิดจวบจนบัดนี้ มีเวลาไหนบ้างที่เธอห่างจากอัตตารับรู้ได้ โอ้ ฉันร้องไห้ ฉันไม่ได้รับความเป็นธรรม ฉันถูกใส่ร้าย ถูกกลั่นแกล้ง ฉันทุกข์มาก ฉันลำบากใจ ทำไม ล้วนจับอัตตารับรู้มา มองไม่ทะลุ ปลงไม่ตก ปล่อยวางไม่ได้ เธอไม่รู้แจ้ง จะปลงได้อย่างไร ไม่รู้ว่าวันนี้พวกเราแสวงธรรม แสวงอะไร ไม่รู้ ตลอดเวลาพูดแต่รูปลักษณ์ผิวนอก พูดแต่ธรรมวิถีเปลือกนอกที่เป็นนามธรรม รูปธรรม สิ่งที่เป็นนามรูป วิถีเปลือกนอก แค่เป็นเหตุปัจจัยส่งเสริมเธอเท่านั้น เมื่อเธอตายแล้ว นามรูปจะตามเธอไปหรือ ปัจจัยสัมพันธ์ทั้งปวงต้องปล่อยวางแล้ว ยังมีอีกหรือ เห็นมีต้องถูกเผาถูกฝัง จับกอดอัตตารับรู้ไว้ไม่ยอมปล่อย ปรากฏเป็นลักษณะผลกรรมตอบสนองของเธอ มันเป็นกฎแห่งกรรมที่ยุติธรรม ไม่ใช่ฟ้าไม่ให้ความยุติธรรม เป็นเพราะเธอจับอัตตารับรู้ จะโทษฟ้าไม่ยุติธรรมได้อย่างไร ร้องโวยวายกล่าวโทษ เวลาที่เธอจับสิ่งรับรู้ ทำไมเธอไม่พูดล่ะ จับยึดไว้ไม่ยอมปล่อย มันติดตามเธอตลอดไปไม่สิ้นสุด มันไม่เคยตาย เธอรู้ไหม มันคงอยู่ชั่วนิรันดร์ อยู่ข้างกายเธอตลอด เธอรู้ไหม ทุกความคิด ทุกการกระทำ ทั้งปวงล้วนเกิดรูปร่างออกมาจากอัตตารับรู้ จะร้องเพลง จะเต้นรำ จะดื่ม จะเล่น ทั้งหมดทั้งปวง รวบยอดอยู่ที่อัตตารับรู้ เกิดการขับเคลื่อน การเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นสามีภรรยา เป็นพี่น้อง เป็นลูกลูก เป็นเพื่อน เป็นเครือญาติหก การเป็นอะไรทั้งปวง ทั้งหมดอยู่ที่ความจำ เสียง และรูปลักษณ์ข้างในความว่าง เกิดรูปเป็นร่างออกมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พุทธเซียนทั้งหลายก็ใช้อัตตารับรู้เหมือนกัน แต่ไม่จับไม่ยึดอัตตารับรู้ที่อยู่ข้างในความว่าง มันเป็นมีไม่มีว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างมีไม่มี มหามี มหาว่าง แบ่งร่างมากมายนับไม่ถ้วน แจ้งจิตเห็นญาณ คืนสู่โฉมหน้าดั้งเดิม ไม่มีเกิดตาย ไม่มาไม่ไป ไม่เน่าเหม็น ไม่เผาไม่ฝังแล้ว ส่วนพวกเราไม่รู้จะไปไหน ก็ไปที่อัตตารับรู้ของเธอ ได้ทำอะไรไว้ ก็ไปที่นั่น ไปที่อัตตารับรู้เสียงและรูปลักษณ์ในความจำของเธอ ตามสภาวะนั้นไปตามปัจจัยตามกรรมตอบสนอง เช้านี้ตื่นมาให้กำลังใจทุกท่าน ให้แสงสว่างซึ่งกัน อาศัยความว่างตอบสนองซึ่งกัน ต่อไปไม่ต้องเวียนเกิดเวียนตายอีก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย พอแล้ว ข้าพเจ้าขอรับผิดรับบาปต่อองค์เดิมของทุกท่าน สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก